เขาเขาเลยสะอาดยายรวยอันยายอันเขาโยนี่มากแหละ
เออ
โยปีใจนี่มีแต่หัวเพียงนั่นรถไงเจียวขนาดรถไงเจียวด้วยน่ะ
เออ สวัสดีครับ
เราเพียงหลายวะ คุณรถรถเขาตุ้ม
เสี่ยแม็คแปดสูบครับ มื้อนี้รับอีกประมาณ สิบไร่นี่แหละครับ เข้าบ่ทันได้แก้หลายเกี่ยวของทีมงาน ของไอ้เตียงกับของผมนี่แหละครับเสี่ยแม็คแปดสูบ กำลังไล่อัดจระบีมื้อนี้เสียออกสองคันพี่น้อง เสียออกสองคันเลย
พอเกี่ยวแล้วครับผมไปเบิ่งวันนี้พอเกี่ยวแล้วว่าเดียว
ครับ
แวนมื้อนี้ว่างงานว่าเดี๋ยวขึ้นไปมื้อนี้
เสียออกสองคันไล่อัดจระบีอยู่
ไปเบิ่งแล้วน้ำมันลวดสายออกมานะลากสายออกมา
ครับ ผม
พังหรอก
เก็บเก็บ อีกสองสามมือค่อยถึงไปเกี่ยวเพราะมีอีกเก็บไว้อยู่นะต้องไว้อีกสองสามมือประมาณนี้ที่
ผมที่บอกนะพี่น้องอัน ไฟอ่ะปลั๊กที่ต่อ
แล้วค่อยขึ้นไป
พ่วงต่อกันนะ พยายามหา เทปลายมาปิดไว้นะครับ
มันเก็บไร่เราอยู่
บางทีมันถึงน้ำ เนี่ยแล้วก็กองไฟเนี่ย
สายยาวดีว่าสบายวะ
อย่าให้มันถึงน้ำ เนี่ย ปลั๊กที่เขาต่อกันน่ะหาเทปละลายมาปิดเพราะว่ามันถือ น้ำล่อบางที ทอปล่อยเขามัน มันมยกให้ เคยเห็นมาแล้ว ครับ เพราะว่า มันบ่ซ่อนไง มันบ่ซ่อนสายคือรถ ญี่ปุ่น
ไอเติมแล้วล่ะ
มันโชว์เลยนี่ผมผมก็เอาเทปละลายมาปิดครับเทปละลายมาปิดไว้ อันนี้กองไฟนะครับ ผมเอาเทปละลายปิดไว้ เวลาถึงน้ำถึงยังครับ บ่ให้น้ำมันเข้าไปได้ พยายามเกี่ยวให้ได้รอบอะครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งจากโคราชเพิ่นโทรมาถามเมื่อเช้านี้ว่าเขา รถเพิ่นยี่ห้อเดียวกันนี่ล่ะว่าซั่น เฟียงเฟียงหลายๆว่าซั่นเขาบ่สะอาด วันนี้น้องผมก็เลยบอกว่าพยายามเกี่ยวให้ได้รอบ ประมาณ สองพันสอง สองพันสาม
ห้ามต่ำกว่าสองพันสาม ห้ามต่ำกว่าสองพันสอง
ห้ามต่ำก็สองพันสองว่าซั่น พยายามเกี่ยวให้ ได้รอบแล้วเขามันสิสะอาดเพราะว่า เขาก็รถผมสองคันน่ะถือว่าเขาสะอาดครับผู้ใดก็ท่วง เพราะว่ามันเป็นตู้นวดสองตู้นะรถคันน่ะ ตู้นวดสองตู้เลย แห้งครับ แห้งใช้ได้ ไปเกี่ยวเข่าน้าปังเนี่ยน้ำท่วมแท็กขี้ตมท่วมแท็กมันไปได้เซ่เลย แล้วก็ บ่มีแช่นปากน้ำ ป้อนกว้างครับ ขอกว้าง บ่เชี่ยนพี่น้อง ขอใหญ่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทั้งเทิง นี่นะครับ ถึง วัสดุก็เป็นพลาสติก ขึ้นรูปก้องแก้งดอกเคาะป้องป้อง ครับ ตามสเปครถละพี่น้อง นะครับ พลาสติกอัดขึ้นรูปธรรมดา
เกียร์รถนะ
กุญแจรถท่านไหน
รถไฟ
รถไถเอ้าให้ไอเตียงเลยเด้อ เอาไอเตียงน่ะ ไอเตียง เอากุญแจรถไถนะ มือนี้เสียออกสองคันพี่น้อง <laughs> ลองออกสองคันเลย
เกียร์เกียร์รถไฟเลย
ไล่อัดจาระบี กระท่อมผมก็ไถถิ่มไปแล้วล่ะพี่น้องมัน ล่อขายต้นเนี่ยผมผมซื้อต้นเซ็นสัญญา ปลูกต้นกระท่อมเนี่ยมันสามร้อย หกสิบต้น หอดย้ำขาย มันบ่มาซื้อตินั่นตินี่ ทางหัวท่อนักนักรบย่อมมีบาดแผล ผมเลยไถถิ่ม ไถถิ่มหมดเลย ครับบริษัท จากบริษัทนักสุกๆนี่ละ คิดเอา ครับ ผู้ใดที่ปลูกต้นกระท่อมระวัง นี่นะครับ ไร่แปดร้อยแจฟรี ฝากกดติดตามกด ไลค์ให้แน่นะครับช่องเสี่ยแม็คแปดสูบเดี๋ยวอีกจังน้อยผมจะเอารถลงไปเกี่ยว ขอบคุณครับ